ไม่ไม่ ไม่ไม่มานี่ครับ ไม่ไม่แม่อยู่ทางนี้ <laughs> แม่อยู่ทางนี้ลูก โอ้ยเด็กน้อยเอาแต่ใจ เด็กน้อยเอาแต่ใจตัวเอง ครับ เดินมาเดินดีๆเดินดีๆ เดินดีๆลูกอย่าเซ เดินดีๆครับ อย่าเซครับ คนเก่งของแม่ เก่งมากเลยลูกเก่งมากๆเลย เก่งมากๆเลยนะ ใบบุญสาวน้อยของแม่ใบบุญเอ้ย โป้โป้เอ้ย <laughs> มา <laughs> มาโอ้โห ขบวนการ หมาหมาเนี่ย <laughs> ขบวนการหมาหมา อ่ะโอ้โหเยอะจังเลยลูก เยอะจังเลย อ่ะโป้ โป้เอ้ยอ่ะลูกมาทางนี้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  ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ <laughs> โป้เดินเก่งมากเลยลูกเก่งมากเลย บรรยากาศยามเช้าดีมากๆเลยนะคะ มีหมอกลง มีแสงพระอาทิตย์ขึ้นพร้อมกับมีหมอกลงนะคะ สวยงามมาก มาลูกมาทางนี้มาป้อมา ป้อมาป้อมาหาแม่หาแม่เร็วๆมา ป้อ เดินมาตอนนั้นมันเปียกลูกมันมีแต่หมอกเปียกหมดเลยมาลูกมา ป้อครับ ป้อครับ <laughs> ไปเดินย่ำหมอก เดี๋ยวไว้จะเอา วิเศษมาย่ำหมอกบ้างนะคะ ย่ำน้ำค้าง เหยียบน้ำค้าง เอาจี น้ำค้างยามเช้า ดีมากๆเลย มีของมาส่งอีกแล้วนะคะ อันนี้เป็นลองกองนะคะ ลองกองจากสวนเลยนะคะ มาส่งนะคะ แม่เกียงขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ส่งลองกองมาให้กินนะคะ จากชุมพรเลยนะคะ ลองกองชุมพรนะคะ เนี่ยค่ะ อุ้ยน่าทานจังเลย <laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ลองกองจากชุมพรนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สดๆจากสวนเลยนะคะ แล้วก็มีกระเป๋าจากผู้ใหญ่ใจดีท่านส่งมานะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ส่งกระเป๋าแล้วก็แพมเพิร์สมานะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ เด็กใหม่เป็นไง เด็กใหม่เอ้ย เด็กใหม่ อีกคนไปไหนลูก ฮะ อีกคนไปไหน ยังไม่มีชื่อเลยลูก ปังปังข้าวหลาม เก่งจังเลยลูก ให้น้องอยู่ด้วยนะลูกนะ เด็กใหม่ ชื่ออะไรดีลูกเราอ่ะฮะ อีกคนไปไหน เอ้ย อีกคนอยู่นั่น อีกคนแอบอยู่นั่น แอบอยู่ข้างนี้แหละค่ะ ชื่ออะไรดี ขอชื่อด้วยนะคะ สองชื่อ ขอชื่อด้วยนะ <laughs> เด็กวัดนะคะ มีคนเอาไปให้พระที่วัดนะคะ แล้วก็แม่เกียงเห็นเราสงสารอดไม่ได้ก็ต้องเอามานะคะ จริงๆแล้วเขามาบอกแม่เกียงแล้วแหละ มาบอกแม่เกียงว่าเอาแมวมาให้สองตัวเอาไหมแม่เกียงบอกไม่เอา แม่เกียงบอกไม่เอา แล้วก็ถ้าขาดอาหารให้บอกแม่เกียงบอกแบบนี้นะคะ เลี้ยงไว้เถอะปล่อยให้น้องเลี้ยงน้องอยู่ในนั้นแหละอะไรว่างี้ สุดท้ายก็เอาไปไว้ที่วัดนะคะ น้องน่าสงสารมากๆเลย มัมมัมไหมลูกมัมข้าวไหม มัมข้าวนะ ปัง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 เก่งมากเลยลูก ปังปังกับข้าวหลามมาเก่งมากๆเลย เก่งมากๆเลยแม่ฝากไว้ที่ห้องปังปังข้าวหลามนะคะ ให้อยู่ในกรงแล้วโวยวายก็เลยปล่อยให้ออกมาเดินเล่นนะคะ ให้ออกมาเดินเล่น เด็กๆพ่อใหญ่ พ่อใหญ่เอ้ย พ่อใหญ่ โอ้ย เอ้ย กลัวอะไรเนี่ยฮะอุ้มกันตลอดกลัวอะไร ฮะ ถ้าไม่มีของกินนี่กลัวใช่ไหม ถ้ามีของกินแล้วไม่กลัวเออ ถ้ามีของกินแล้วไม่กลัว นะ นะ เออ จะกินไหมข้าวอ่ะกินข้าวไหม กินข้าวไหม มากินข้าว กินข้าวกินข้าวกัน กินข้าว ถ้าไม่เห็นข้าวไม่ยอมให้จับ เห็นข้าวถึงจะยอมให้จับนะคะ มา มากินข้าวกัน กินข้าวกัน มานี่ นี่อาหารนี่ มากินข้าวกัน <laughs> หวาดระแวงตลอด ต้องทำข้าวก่อนนะคะถึงจะยอมให้จับ ครับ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 